ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เป็นฝีมือการเพาะของแก้มเองค่ะ เยอะพอสมควรเลยนะคะรอบนี้ มาทำการเพาะกันเลยค่ะ แก้มก็จะเตรียมถ้วยโฟมนะคะ เจาะรูด้านล่าง แล้วก็รองพื้นด้วยกากมะพร้าวสับค่ะ รองพอสมควรนะคะทุกคน ถ้าใครมีกระถางเยอะนะคะ ก็ใช้กระถางได้เลยนะ แต่อันนี้แก้มก็ประหยัดนะคะ ก็ซื้อถ้วยโฟมมาได้เยอะเลยนะคะ หลังจากนั้นแก้มก็จะใส่ดินปลูกเข้าไปค่ะ ชืบกะพอประมาณนะคะ ไม่ต้องเต็มนะคะ ถ้ามือใหม่ก็ลองลองยกขึ้นมาดูก็ได้ค่ะ ให้มันเหลือด้านบนไว้ เพราะว่าเราจะต้องมีตัวที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ อันนี้แก้มก็จะทำงานครั้งเดียวเลยนะคะ ก็เลยทำรองไว้ทั้งหมดเลย สิ่งที่เราจะวางโปะด้านบนก็คือตัวพีทมอสนั่นเองค่ะทุกคน ตัวนี้เหมาะสำหรับการเพาะนะคะ เพื่อให้รากเมล็ดนะคะ งอกดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือใครไม่ใช้ดินปลูกก็ใส่พีทมอสไปทั้งหมดเลยค่ะ แต่ส่วนตัวแก้มก็อยากใช้ดินปลูกด้วยเพื่อประหยัดพีทมอสนะคะ แบบนี้เลยค่ะ วันนี้แก้มก็มีตัวช่วยคือหลานๆแก้มเองนะคะ วันนี้แก้มก็จะเพาะประมาณ สี่สิบ พอต เยอะมากๆเลยค่ะ ทำเรื่อยๆนะคะ นี่เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราใส่พีทมอส ทุกคนสังเกตว่ายังไม่เต็มนะคะ โรยไปก่อน เรายังต้องใช้ตัวนี้ค่ะ แคปทาไซต์หรือยากันรา และก็สตาร์เกิลจี ป้องกันแมลง ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นสีแดงๆค่ะ เป็นผงเหมือนกันนะคะ แคปทาไซต์ก็จะมีลักษณะสีขาวแบบนี้ค่ะ จริงๆเราต้องใส่ถุงมือนะคะ ส่วนตัวที่สามก็จะต้องเป็นออสโมโคสก็คือปุ๋ยเมล็ดนั่นเองค่ะ เพราะว่าเราต้องเพาะไว้ประมาณ ห้า เดือนขึ้นไปนะคะ จำเป็นอย่างมากเลย ตัวแรกนะคะ เราก็กลัวว่าเขาจะเกิดรานะ ก็กันราไปเลยค่ะ โรยโรยโรยแบบนี้เลยนะคะ ในนี้แก้มน่าจะใช้เยอะเกินไป แต่ไม่เป็นไรนะคะ ป้องกันไว้ก่อน ต่อไป ก็โรยตัวนี้เข้าไปอีกนะคะ ก็คือกันแมลงกันไอตัวสัตว์ในดินนั่นเอง หลังจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยลงไปด้วย กะเอาประมาณนี้เลยนะคะ จริงๆก็สิบกว่าเม็ดก็พอแล้ว แล้วก็โรยด้วยพีทมอสอีกรอบนึงค่ะ จริงๆเราใส่พีทมอสไว้แล้วก็โรยทุกอย่างแล้วค่อยคนๆก็ได้ แต่แกไม่อยากคนค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำทั้งหมด สามสิบ กว่าพอต สี่สิบ กว่าพอตของเราต่อค่ะ เหนื่อยมากๆเลยนะคะ ในคลิปนี้แก้มทำ สองวันครึ่งเลยทีเดียว ก็จะมีหลานๆมาช่วยด้วยเหมือนเดิมนะคะ ดีที่ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะคะ เราก็โรยปุ๋ยโรยอะไรรอ เช้ามาแก้มก็ใช้น้ำรดให้เขาชุ่มชื้นค่ะ จริงๆแล้วเราก็จะใช้วิธีหล่อใช่ไหมคะ ถ้าใครเพาะเยอะๆแบบแก้มใช้วิธีนี้ได้เลยนะ หล่อรองจากกระถางด้านล่างนะคะ เพื่อให้ดินมันขึ้นมาด้านบนใช่ไหมคะ แต่อันนี้แก้มก็จะรดน้ำจากด้านบนให้มันลงไปด้านล่างเลยค่ะ ลดระยะเวลาด้วยนะคะ ดินก็จะชุ่มๆแบบนี้ และเราก็จะมาใช้เมล็ดโรยกันค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดที่แก้มเก็บเองทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ก็จะมีทั้งนานแล้วก็เพิ่งเก็บใหม่ด้วย เราก็ต้องมารอลุ้นอีกว่าถาดไหนพอตไหนจะเกิดเยอะกันนะ เพราะว่าแก้มก็จำไม่ได้ว่าเมล็ดเก็บนานขนาดไหนนะคะ ใช้สมาธิมากๆเลยค่ะ กลัวว่าจะโรยเยอะเกินไป หลังจากนั้นเราก็จะใช้ฟอกกี้นะคะ ฉีดพ่นด้านบนอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้เมล็ดมีความชุ่มๆด้วย ให้เขามีอัตราการงอกที่เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมามัดใส่ถุงแบบนี้เลยค่ะทุกคน ใช้ถุงพลาสติกที่มีขนาดใหญ่กว่าถาดเพาะของเราหรือถ้วยเพาะของเรานะคะ เพื่อที่จะให้วางถ้วยเพาะเข้าไปได้ สามารถถือถ้วยเพาะของเราไปที่ร้านขายถุงได้เลยนะคะ ให้เขาเลือกให้เราได้เลย หลังจากนั้นก็เทน้ำลงไปด้านในถุงนะคะ เพื่อที่จะให้เขามีความชุ่มชื้นด้วย แล้วก็ในการดูดน้ำเข้าไปใช้ด้วยในระยะเวลา ห้าหก เดือนนี้ของเรา แก้มก็กะประมาณประมาณเท่านี้เลยค่ะ ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแก้มขี้เกียจมาเติมใหม่ค่ะ จริงๆใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ว่ามันก็ต้องมาส่องแล้วก็มาเติมน้ำเพิ่มเติมด้วย เสร็จแล้วแก้มก็มัดค่ะทุกคน งานฝีมือใช่ไหมล่ะคะ หลังจากนั้นแก้มก็จะใช้เชือกฟางมัดอีกรอบด้วย เพราะว่าถ้าเวลา ห้าหก เดือนนะคะ หนังยางของเรามีการดีดตัวแล้วก็ขาดค่ะ ทำให้ต้องมานั่งมัดใหม่อีกรอบนึง เสร็จเรียบร้อยค่ะ วันนี้แก้มก็มาทำงานแบบเหงาๆทำคนเดียวค่ะ เพราะว่าหลานมีเรียนนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ แก้มก็ทำเรื่อยๆเลย ใช้เวลานานมากๆค่ะ ใช้สมาธิแต่แก้มก็มีความสุขมากๆค่ะ ตอนแรกแก้มคิดว่าจะทำแป๊บเดียวค่ะทุกคน แต่เอาเข้าจริงแล้ว ใช้เวลานานพอสมควรเลยค่ะ ข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวนะคะ แต่มันก็มีความสุขมากๆ รอดูเมล็ดว่าเขาจะงอกเยอะ เราจะได้มีลูกๆเลี้ยงกันเยอะๆค่ะทุกคน เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาส่องดูตอนเช้าค่ะ นี่เป็นผลงานของแก้มเองนะคะ
วันนี้แก้มเพาะครบเจ็ดวันแล้วนะคะ แก้มจะพามาส่องดูว่า เจ็ดวันนะคะ เมล็ดก็เริ่มงอกแล้วนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์แอสโตรนะคะ แอสโตรก็จะมีการงอกที่เร็วมากกว่าเพื่อนนะคะ ก็คือหนึ่งสัปดาห์เราก็สามารถมองเห็นแล้วว่าน้องเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ส่วนสายพันธุ์แมมนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแมม แมมขนแกะนะคะ ว้าว ส่องเข้าไปดูข้างในค่ะทุกคนก็เริ่มมีราก เริ่มจะงอกเหมือนกันนะคะ มาดูสองสัปดาห์ผ่านไปนะคะ โตมากๆแล้วค่ะสำหรับน้องแอสโตรนะคะ ส่วนน้องแมมอื่นๆนะคะ สองสัปดาห์ เมล็ดเกิดเยอะขึ้นมากๆเลยค่ะ
มาดูผลงานเก่าของแก้มนะคะ อันนี้ก็น่าจะห้าเดือนขึ้นไปแล้วค่ะ แก้มก็ไม่ได้เอาออกมาแยกพอตสักทีนะคะ ยังไม่มีเวลาค่ะ น้องเขาก็อ้วนๆอยู่ในนี้แหละ บางพอตก็ยัง สามสี่ เดือนเองนะคะ ระวังดีๆนะคะ ทุกคน แก้มจะพาไปส่องตรงนี้นะคะ ถึงเขาจะงอกแล้วถ้าเราวางไว้ที่แดดแรงเกินไป เขาก็มีสิทธิ์ตุยได้แบบนี้ละค่ะ เพราะฉะนั้นระวังดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้จบลงแล้วนะคะ รอดูว่าคลิปหน้าแก้มจะพาไปทำอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะคะ